มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาพบกับมิ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นในตอนที่ อี พี ที่สามร้อยเก้าสิบสามนะคะ ทุกคนก็มาอยู่กันในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ นะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อได้เลยนะคะ ฮานเซินหันกลับไป และชายคนหนึ่งก็เดินเข้ามาหาเขา ชายคนนั้นก็คือเพื่อนร่วมชั้นของเขา ลู่เหมินจากโรงเรียนเหยี่ยวดำนั่นเอง ฉันมาพบศาสตราจารย์ไป แล้วนายล่ะมาทำอะไรที่นี่ ฉันคิดว่านายเป็นรองกัปตันของยาน Heaven Machine ซะอีก ฮานเซินถามเมื่อเห็นลู่เหมินสวมใส่ชุดยูนิฟอร์มของสถาบันเซนต์ เพื่อนร่วมห้อง สามศูนย์สี่ ยังคงติดต่อกันอยู่ พวกเขาไม่ได้พบกันบ่อยนัก พวกเขาก็รู้ว่าแต่ละคนทำอะไรอยู่ ซึ่งอย่างไรก็ตาม ฮานเซินไม่ได้คาดคิดว่าจะได้พบกับลู่เหมินที่สถาบันเซนต์ที่นี่ Seven Machine น่ะถูกพวกชูล่ายิงร่วง ฉันเลยถูกส่งไปทำงานที่ยานอีกลำ แต่แม่ของฉันห้ามไม่ให้ไป ก็เลยตัดสินใจมาเป็นนักวิจัยที่สถาบันเซนต์น่ะ ลู่เหมินมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เขาดูแตกต่างจากตอนที่หานเซินเคยรู้จัก มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นด้วยเหรอ ทำไมนายไม่เห็นบอกอะไรพวกเราเลย หานเซินช็อก ถ้าฉันตายนายก็คงได้รับข่าวแน่ แต่ที่ฉันรอดมาได้ ดังนั้นจึงไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปทำให้คนอื่นเป็นห่วง ลู่เหมินยิ้มอ่อนๆ หลังจากนั้นเขาก็พูดต่อ แต่ฉันได้ยินมาว่านายได้รับบาดเจ็บนี่ ตอนนี้นายเป็นยังไงบ้าง ก็ดีขึ้นเยอะเลยละ หานเซินพูด เขาสนทนากับลู่เหมินอย่างเพลิดเพลิน หลังจากนั้นพวกเขาก็พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ แล้วพวกเขาก็คุยกันถึงเรื่องเก่าๆด้วย มันเป็นความทรงจำที่น่าคิดถึง พวกเขาพูดกันเกี่ยวกับจางหยาง ซือจื้อคัง หวังเหมียนเหมียน ประธานอ้วนและลิงผอม ว่าตอนนี้พวกเขาแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้าง ไปอีสานมาถึงหน้าล็อบบี้ ซึ่งเป็นจุดที่สิ้นสุดการสนทนาของพวกเขาทั้งคู่ ฮานเซินมาที่ห้องทำงานของฉันหน่อย ไปอีซานสั่งอย่างรวดเร็ว เมื่อเขาเห็นหน้าของคนที่หานเซินคุยอยู่เขาก็ถาม พวกนายทั้งคู่รู้จักกันหรอกเหรอ ครั้งหนึ่งนะดูเหมือนเคยเป็นเพื่อนร่วมห้องกับผม และเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีด้วย ถึงเขาจะเป็นพวกชอบรังแกคนอื่นในช่วงที่เรียนอยู่ก็เถอะ คุณต้องคอยดูหมอนี่เอาไว้ดีๆนะ หานเซินพูดติดตลก ไปอี้ซานมองบัตรพนักงานของลู่เหมินและพูด นายเป็นเด็กฝึกงานนี่ มาที่ห้องแลบของฉันวันพรุ่งนี้ หาคุณหลี่แล้วเขาจะหางานให้กับนาย ดูเหมือนไปอี้ซานกำลังเร่งรีบอยู่ เขารีบพูดต่อ ฮานเซิน เร็ว มันมีปัญหาบางอย่าง เอาไว้ค่อยคุยกันต่อทีหลังนะ ฮานเซินตามไปอี้ซานไป เขากำลังเดินอยู่ คิดอยู่ว่าจะมีปัญหาอะไรกัน ที่ทำให้ไปอี้ซานรีบร้อนแบบนั้น ลู่เหมินขยิบตาให้หานเซินและมองเขาเดินจากไป มันเป็นอะไรที่หาได้ยาก ที่จะมีคนทำงานร่วมกับไปอี้ซานในห้องแลบของเขา แม้แต่นักวิจัยที่มีประสบการณ์สูงก็ไม่สามารถเข้าไปในนั้นได้ ถ้าไปอี้ซานไม่ต้องการให้พวกเขาเข้าไป มันเป็นเรื่องที่ถือเป็นโชคดีอย่างมากที่ถูกเชิญเข้าไปในห้องแลบของไปอี้ซาน แต่เขารู้ดีว่าถ้าทำตามคำเชิญของเขา เขาก็ต้องอยู่ในสภาพที่พร้อม ถ้าเขาไม่มีความสามารถเพียงพอ เขาก็สามารถถูกถอดออกจากห้องแลบได้เพียงแค่กระดิกฝ่านิ้วเท่านั้น แต่คำเชิญนั้นมีความหมายอย่างหนึ่ง ซึ่งก็คือไปอี้ซานนั้นชื่นชอบและนับถือฮันเซิน โดยปกติแล้วนักวิจัยจะต้องเข้ารับการทดสอบที่เข้มงวด จึงจะสามารถเข้าร่วมการทำงานที่นี่ได้ แต่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างไปอี้ซานจะช่วยให้เขาข้ามขั้นตอนนั้นไปได้ ไปอี้ซานพาหานเซินไปที่ห้องทำงาน และยื่นเอกสารชุดหนึ่งให้เขาดู สถาบันเซนมีกฎอยู่ ที่นี่คือกฎทั้งหมดที่พวกเราต้องปฏิบัติตาม เซ็นชื่อในเอกสารนี้และนายจะเป็นสมาชิกของโครงการนี้ นายรู้ว่านี่เป็นความลับสุดยอดใช่ไหม ไปอี้ซานพูด ฮันเซินอ่านเอกสารตรงหน้า หลังจากนั้นเขาก็เซ็นชื่อลงไป แล้วโครงการนี้คืออะไรกันแน่ ทำไมมันถึงได้มีความลับมากมายขนาดนี้ ฮันเซินถามขณะที่เซ็นลงไป ไปอี้ซานนำเอกสารไปส่งก่อนที่จะพูด เขาติดต่อใครบางคนเพื่อยืนยันตัวตนของหานเซินและพูด มาที่แลบของฉัน พวกเราจะคุยกันที่นั่น ไปอี้ซานปริ้นบัตรพนักงานให้หานเซินเอาไปติดไว้ที่หน้าอกของเขา ดูเหมือนไปอี้ซานจะเร่งรีบเป็นอย่างมาก เขาดูลุกลี้ลุกลนและพูดต่อแม้วิธีของเขาจะดูพูดแบบปกติก็ตาม เขาเคยถามฉันถึงวิชาไฮเปอร์จีโนที่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของกระเพาะใช่ไหม คุณคิดค้นมันให้กับผมแล้วเหรอ หานเซินประหลาดใจ เขาประสานสองมือเข้าด้วยกันและทำท่าซาบซึ้ง ไปอี้ซานกอกตาและพูด นายไม่ใช่ลูกของฉันซะหน่อย ใครมันจะไปทำดีกับนายขนาดนั้นกันล่ะ หานเซินดูผิดหวังขึ้นมาทันที ถ้าอย่างนั้นที่คุณเรียกผมมามีเรื่องใหญ่อะไรกันแน่ ฉันกำลังวิจัยวิชาไฮเปอร์จีโนที่ชื่อว่าโลหิตเร้นลับอยู่ ซึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่นายสนใจก็ได้ ไปอี้ซานอธิบาย โลหิตเร้นลับ มันทำให้หัวใจแข็งแกร่งขึ้นอย่างนั้นเหรอ ฮันเซินผิดหวัง ตอนนี้เขามีมนตรานอกรีตอยู่แล้ว ดังนั้นมันจึงไม่มีความจำเป็นที่เขาต้องฝึกวิชาอื่นอีก แต่ไปอี้ซานส่ายหัวและพูด มันไม่ได้มีผลกับหัวใจของนาย แต่เป็นม้ามต่างหาก ม้าม ถึงฮันเซินจะรู้จักแต่เขาก็ไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับมันมากนัก ทั้งหมดที่เขาพอจะนึกออกก็คือ มันเป็นอวัยวะที่ใช้กรองเลือด หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ไปอี้ซานอธิบายให้เขาฟัง ม้ามนั่นน่ะ สามารถกรองเลือดและผลิตขึ้นมาได้ ฮันเซินฟังสิ่งที่ไปอี้ซานพูดด้วยความสนใจ ในขณะที่กำลังพวกเขาเดินคู่กันไป ฮันเซินก็เข้าใจบางส่วนที่เขาพูด แต่ฮันเซินนั้นสนใจวิชา Saving Money มากกว่า เขาไม่ได้สนใจเกี่ยวกับวิชาไฮเปอร์จีโนที่มีผลกับอวัยวะภายในมากนัก แต่ถึงจะพูดแบบนั้นฮันเซินก็ประหลาดใจที่พบว่าตัวเองเริ่มสนใจในโลหิตเร้นลับ หลังจากที่ได้ฟังไปอี้ซานอธิบาย ถ้าที่ไปอี้ซานพูดมาเป็นความจริงแล้วก็ มันก็เป็นวิชาไฮเปอร์จีโนที่ทรงพลัง และมันเป็นอะไรที่มีประโยชน์กับฮันเซินอย่างมาก เมื่อพวกเขามาถึงห้องแลบ หานเซินก็ประหลาดใจ มันใหญ่ยิ่งกว่าสนามฟุตบอลซะอีก นอกจากบริเวณที่ปิดล้อมเอาไว้แล้ว ห้องแลบส่วนใหญ่แบ่งเป็นชั้นๆ ด้วยแผ่นกระจกใสที่สามารถมองทะลุเห็นนักวิจัยที่ทำงานอยู่ข้างในได้ แต่มันก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง ฉันหวังว่านายจะสามารถช่วยพวกเราแก้ปัญหาได้ ไปอี้ซานพูดในขณะที่พวกเขาเข้าไปในห้องส่วนตัว เรื่องที่ให้ช่วยนี่คือเรื่องอะไรล่ะ หานเซินถามอย่างแคลงใจ ขณะที่มองไปอี้ซานที่ตอนนี้ยิ้มอย่างมีพิรุธ ราวกับจิ้งจอกที่ชั่วร้าย ไปอี้ซานพูดตอบ โลหิตเร้นลับเป็นเพียงชื่อที่พวกเราตั้งให้กับมันเท่านั้น แต่จริงๆแล้วมันคือวิชาโบราณที่ถูกพัฒนาโดยลัทธิหนึ่ง ชื่อดั้งเดิมของมันคือโลหิตมายา และฉันบอกได้แค่ว่า ครั้งหนึ่งมันเคยถูกกล่าวขานว่าเป็นวิชาที่ชั่วร้าย แต่ยุคสมัยที่จะแบ่งแยกว่าวิชาไหนดีวิชาไหนชั่วน่ะ เป็นอดีตไปแล้ว แม้แต่วิชาที่ดูชั่วร้ายก็กลายเป็นวิชาที่ดีได้ สิ่งสำคัญจริงๆคือการนำไปใช้ต่างหากล่ะ ซึ่งกรณีของโลหิตเร้นลับก็เหมือนกัน ฉันได้วิจัยวิชานี้มาเป็นเวลาหลายปีแล้ว และฉันก็คิดว่ามันถึงเวลาที่ต้องนำสิ่งที่วิจัยมาใช้จริงสักที หานเซินค่อนข้างช็อกกับคำอธิบายของไปอี้ซาน แต่เขาก็ต้องการจะรู้มากกว่านี้ เขาจึงถามต่อ คุณหมายความว่าอะไร ไปอี้ซานพูด โลหิตเร้นลับเพิ่มความแข็งแรงให้กับม้ามของผู้ฝึก และมันยังทำให้เลือดของผู้ฝึกแข็งแกร่งขึ้นด้วย ซึ่งเมื่อนายฝึกมัน นายก็สามารถรู้สึกได้ถึงพลังงานที่มากขึ้นในเลือดที่สูบฉีดออกมา แล้วมันดียังไง หานเซินถาม มันก็จะกรองของเสียออกจากเลือดของนาย และทำให้เลือดเข้มข้นขึ้น ลองคิดว่ามันเป็นเชื้อเพลิงสำหรับยานอวกาศดูสิ สมมติว่าเชื้อเพลิงหนึ่งลิตรสามารถทำให้ยานอวกาศบินไปได้ไกล หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ไมล์ แต่ถ้ายานอวกาศสามารถฝึกวิชาโลหิตเร้นลับแล้วก็ ด้วยเชื้อเพลิงที่เท่ากัน มันจะสามารถบินไปได้ไกลหลายพันไมล์ หรือก็หมายความว่านายจะสามารถเก็บพลังงานไว้ในร่างกายได้มากขึ้นกว่าเดิม ไปอี้ซานดูตื่นเต้นอย่างมาก ขณะที่อธิบายวิชาโลหิตเร้นลับให้หานเซินฟัง ไปอี้ซานพูดด้วยท่าทางที่เสียใจ แต่พวกเราเจอกับปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง คนธรรมดาไม่สามารถรับมือกับเลือดที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานได้ หรือจะให้เจาะจงก็คือ หัวใจของพวกเขาไม่สามารถรับมือกับมันได้ เพราะถึงยังไงร่างกายของพวกเขาก็ถูกออกแบบมาสำหรับเลือดปกติเท่านั้น คุณต้องการให้ผมเป็นหนูทดลองให้คุณอย่างนั้นน่ะเหรอ หานเซินคาดเดา ไปอี้ซานมองหานเซินและพูด ก็นายมีมนตรานอกรีตอยู่ หัวใจและหลอดเลือดของนายแข็งแรงกว่าคนธรรมดาทั่วๆไป และด้วยระดับความแข็งแกร่งของนาย นายน่าจะสามารถฝึกโลหิตเร้นลับได้ แบบไม่น่ามีปัญหาอะไร ไม่มีทาง หานเซินคิดว่ามันเป็นความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น ถ้าลองฝึกมันเขาเกรงว่าจะได้ไม่คุ้มเสีย ลองคิดดูดีๆก่อน เครื่องไฟฟ้าก็ยังจำเป็นต้องมีเชื้อเพลิงดีๆ นายมีหัวใจที่แข็งแกร่ง แต่เลือดของนายน่ะธรรมดา นายไม่คิดว่านั่นเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหรอ ไปอี้ซานพูด หานเซินตอบ ที่คุณพูดมามันก็ถูก แต่จะให้เป็นหนูทดลอง ไปอี้ซานพูดต่อ พวกเราได้ทำการทดลองดูแล้ว แต่วิชาโลหิตมายานั่นน่ะไม่สามารถควบคุมได้ ถ้าให้พูดแล้วก็มันเป็นเหมือนกับยาเสพติด เมื่อนายเริ่มฝึกมันแล้ว นายก็ไม่สามารถหยุดได้ แต่นั่นเป็นวิชาฉบับดั้งเดิม พวกเราได้ดัดแปลงและแก้ปัญหานี้แล้ว นายสามารถเลิกฝึกมันเมื่อไหร่ก็ได้ นอกจากนั้นพวกเรายังพัฒนายาที่สามารถเปลี่ยนเลือดของนายให้กลับสู่สภาพเดิมได้ด้วย หานเซินเริ่มดูจะตื่นเต้นกับข้อเสนอนี้ เขาถามต่อ วิชานี้คงจะถูกสั่งห้ามในเร็วๆนี้ใช่ไหมล่ะ ไปอีซานพูดยอมรับด้วยสีหน้าที่อึดอัดใจ ก็กฎและข้อห้ามของสหพันธ์มันเข้มงวดเกินไป หานเซินคิดกับตัวเอง มันไม่ได้เป็นที่กฎหรอกครับคุณไป มันก็เป็นเพราะว่าคุณเอาแต่วิจัยวิชาที่ชั่วร้ายเองต่างหากเล่า แต่อย่าได้กังวลไปเลย พรสวรรค์ของนายอยู่ราวๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของฉัน ดังนั้นคงจะไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ก็อย่างที่พูดไป นายสามารถหยุดฝึกมันเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่นายต้องการ ไปอี้ซานพูด หลังจากนั้นไปอี้ซานก็พูดต่อ ถ้านายช่วยฉันเรื่องนี้แล้วก็ ฉันจะช่วยวิจัยวิชาไฮเปอร์จีโนที่เสริมความแข็งแกร่งของกระเพาะให้กับนาย ฟังดูเป็นยังไงล่ะ เพื่ออนาคตของมนุษยชาติ เพื่อความก้าวหน้าและสันติสุขของกาแล็กซี่ ผมหานเซินจะยอมเป็นหนูทดลองให้กับคุณ นี่คือเส้นทางที่ผมเลือกเองและผมจะไม่เสียใจกับมัน หานเซินตอบตกลง เขาไม่ชอบวิชาไฮเปอร์จีโนที่เสริมความแข็งแกร่งของกระเพาะที่เขาใช้อยู่ ดังนั้นถ้าไปอี้ซานยอมคิดค้นวิชาที่ดีกว่าให้เขาแล้วก็ มันก็เป็นข้อตกลงที่คุ้มค่า หานเซินเองก็คิดว่าไปอี้ซานนั้นพูดถูกเช่นกัน หัวใจของเขาแข็งแรงจริงๆ และมันก็จะเป็นเรื่องดี ถ้ามีเลือดที่ได้ไหลผ่านไปด้วย ถ้าหานเซินยังมั่นใจในความสามารถในการควบคุมวิชาเช่นกัน หานเซินมั่นใจว่าตัวเองสามารถหยุดฝึกเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่เขาต้องการ ไปอี้ซานยื่นข้อมูลของโลหิตเร้นลับ และยาปรับปรุงพันธุกรรมให้กับหานเซิน เขานั้นยังนับถือหานเซิน ดังนั้นเขาต้องการจะคิดทบทวนให้หานเซินก่อนว่าต้องรู้เรื่องอะไรบ้าง ก่อนที่จะเริ่มฝึกมัน การฝึกวิชานี้ยังมีความเสี่ยงอีกด้วย ดังนั้นตลอดช่วงเวลาที่เริ่มฝึกมัน เขาต้องอยู่ที่นี่และถูกจับตามองตลอด ไปอี้ซานได้จัดเตรียมและทำทุกอย่างด้วยตัวเอง แม้แต่เอกสารที่เป็นความลับสำหรับหานเซินเอง เขาก็เป็นคนจัดการ ไม่มีใครต้องการให้ข้อมูลรั่วไหลออกไป รวมถึงเรื่องที่หานเซินหายดี จากการที่อวัยวะภายในเป็นคริสตัลด้วย แต่หานเซินได้เตรียมตัวสำหรับเรื่องนี้เอาไว้แล้ว แม้ว่าความลับจะแตกก็ตาม ยังไงมันก็ไม่ใช่ความลับที่ยิ่งใหญ่อะไร และมันก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรถ้าคนอื่นจะรู้เรื่องที่เขาหายดีแล้ว หานเซิน นายแข็งแกร่งจริงๆ ฉันไม่เคยเห็นผู้เป็นเลิศที่แข็งแกร่งอย่างนายมาก่อนเลย โดยเฉพาะหัวใจและหลอดเลือดของนาย ฉันกล้าพูดได้เลยว่า นายน่ะเกิดมาเพื่อฝึกวิชานี้จริงๆ หนุ่มน้อย นายเกิดมาเพื่อเรียนมาเลยล่ะ ไปอี้ซานพูดอย่างชื่นชม จนหานเซินเริ่มจะสะอิดสะเอียนแล้ว ตอนนี้เขาล้มเลิกความคิดที่จะเดินทางออกจากดินแดนที่อยู่ไปก่อน สำหรับตอนนี้เขาตัดสินใจที่จะอยู่ห้องแลบเพื่อฝึกวิชาโลหิตเร้นลับ หานเซินรู้สึกดีเมื่อฝึกมัน เขาเคยเชื่อว่าเลือดของเขาบริสุทธิ์มาก่อน แต่หลังจากที่เขาได้ฝึกวิชานี้ เขาก็รู้สึกแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้ม้ามของเขาเหมือนกับโรงงานผลิตพลังสะอาดที่สามารถผลิตเลือดที่เต็มไปด้วยพลังงานออกมา ก็จบไปแล้วนะคะกับตอนนี้นะคะทุกคน ยังไงเดี๋ยวเราไปติดต่อกันตามติดตามกันต่อที่ตอนหน้านะคะ ว่าหานเซินหลังจากฝึกวิชาไฮเปอร์จีโนนี้ไปเราจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง เดี๋ยวไปติดตามต่อกันที่ตอนหน้านะคะสำหรับ อี พี ที่สามร้อยเก้าสิบสามนี้มิ้นจังขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ